สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามว่าองุ่นที่ปลูกแบบมีหลังคาแบบนี้นะครับ กับองุ่นที่ ไม่มีพลาสติกคลุมแบบนี้นะครับมีข้อแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไป รับชมพร้อมๆกันครับอย่างแรกก็คือเรื่องโรคครับการปลูกองุ่นนอกโรงเรือนแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่เราต้องเจอเลยก็คือเรื่องโรคครับโรคองุ่นเนี่ยจะมาค่อนข้างง่ายเนื่องจากว่าเวลาน้ำฝนตกลงมาเนี่ยจะมีความเป็นกรดง่ายนะครับและองุ่นยิ่งจะเป็นยอดอ่อนแบบนี้เยอะๆแบบนี้ โอกาสเกิดโรคต่างๆก็เยอะเรายกตัวอย่างเช่นที่เห็นชัดๆเลยคืออย่างแรกก็คือเราต้องเจอเรื่องของโรคราน้ำค้างครับมีโอกาสเป็นอย่างที่2ครับ สังเกตไหมครับยอดอ่อนเราจะแตกค่อนข้างเยอะมากสังเกตเห็นไหมครับเยอะเลย ดังนั้นโรคต่อมาก็คือโรคแอนแทรคโนสที่เรามีโอกาสจะต้องพบเจอครับ นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับต่อมาก็คือจะเป็นโรคสแคปนะครับก็จะเป็นโรคการแตกของกิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกราสนิมนะครับราแป้งนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าฝนตกปุ๊บมีความชื้นพอมีความชื้นเสร็จเนี่ย มันสลับแดดเมื่อไหร่นะครับแล้วทำให้องุ่นเนี่ย โดนน้ำฝนเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็คือมีโอกาสเกิดโรคได้ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเรื่องโรคอันดับหนึ่งที่ผมพูดถึงคือในกรณีที่องุ่นเราไม่มีหลังคานะครับ ครับต่อไปครับ นะครับหลังจากที่เรามีการตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยองุ่นไม่มีโรงเรือนหลังคาแบบนี้ปัญหาที่เจอคือระยะองุ่นที่เป็นดอกจะเป็นดอกที่ดอกตูมแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับหรือองุ่นที่มีการแทงดอกมาใหม่แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ โอกาสที่องุ่นเราเนี่ยจะเสียหายจากเรื่องของโรคสูงมากนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าช่อนี้ครับ ดอกช่อนี้นะครับ เกิดว่า ในช่วงที่เขาดอกบานนะครับดอกบาน นะครับ แล้วอยู่ในช่วงประมาณ 3-5 วันนะครับแล้วฝนตก องุ่นเราไม่มีโรงเรือนนะครับโอกาสที่ดอกเนี่ยจะมีการอมน้ำตรงนี้แล้วดอกเน่าสูงมากอันนี้ด่านที่2ที่เราพูดถึงว่าถ้าเราไม่มีหลังคาพลาสติกคลุมนะเรามีโอกาสเสียหายจากดอกตรงนี้เน่าง่ายนะครับถึงแม้เราทำดอกดกก็จริงนะครับแต่ว่าเจอน้ำอมจังหวะดอกบานก็ไปเหมือนกันต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่อันตรายช่วงหนึ่งก็คือหลังจากที่องุ่นเราเริ่มสุกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูถ้าองุ่นเราสุกนะครับแปลงนี้ไม่มีหลังคานะครับแล้วถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาแบบนี้ครับเราประเมินว่าอีกประมาณสัก 10-14 วันองุ่นเราจะเก็บนะครับแล้วฝนตกลงมาแบบนี้ลงมาอย่างแรกก็คือรากองุ่นเนี่ยจะดึงน้ำขึ้นไป 100% เลยนะครับดังนั้นผิวองุ่นเนี่ยเซ็ตตัวแล้วพอดึงน้ำเข้าไปเยอะองุ่นก็จะแตกจากที่การดึงน้ำจากพื้นดินนะครับส่วนที่2ก็คือองุ่นที่ไม่มีโรงเรือนเนี่ยหรือพลาสติกคลุมกันน้ำฝนเนี่ยเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยองุ่นเนี่ยน้ำก็จะอมที่ช่อองุ่น อมที่ช่อองุ่นนะครับแล้วตกค้างคืนอาจจะเป็น1วัน2วัน3วันแล้วแต่ ก็ทำให้องุ่นเนี่ยผิวเปื่อยและเน่าง่ายถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมา2ส่วนส่วนที่เป็นดินขึ้นไป องุ่นดึงขึ้นไปส่วนที่2ก็คือ น้ำที่อมในช่อองุ่นนะครับองุ่นก็จะแตกง่ายนะครับ ส่วนข้อดีของการที่เราทำองุ่นแบบไม่มีโรงเรือนแบบนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือเราจะไม่ต้องเสียเงินนะครับซื้อพลาสติกที่มาคลุมทั้งด้านบนนะครับ อันนี้ที่ผมเห็นก็จะมีเรื่องเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำองุ่นนะครับ ถ้าถามผมนะครับ ผมมีคำตอบในใจก็คืออยากให้เพื่อนๆทำองุ่นแบบมี พลาสติกหรือโรงเรือนคลุมนะครับ เนื่องจากว่า เราจะตัดปัญหาเรื่องความเสี่ยง แล้วก็ลดต้นทุน แล้วก็ผลิตองุ่นที่มีความปลอดภัยสูงได้ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมเพียงแต่ว่าเราแชร์ประสบการณ์จากที่เราทำองุ่นมาเนี่ย ดังนั้นในส่วนที่ผมทำองุ่น แบบไม่มีโรงเรือนก็ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีทำเป็นโรงพลาสติกเราเห็นข้อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มันเป็นต้นทุนที่ต้องจ่ายในระยะต้นนะครับ แต่ว่าถ้าระยะยาวเนี่ยเราลดความเสี่ยง เรื่องของการผลิตองุ่นไปได้เยอะ ไม่เพียงแต่เรื่องการความเสี่ยงของเกษตรนะครับ มันยังมีเรื่องของถ้าเราผลิตองุ่นได้ก็จริง หรือผลิตพืชทางการเกษตรได้ก็จริงนะครับ เราก็ต้องไปเสี่ยงกับเรื่องราคาอีก ดังนั้นคือตรงไหนที่เรา จัดการรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ จะมีข้อดีส่วนหนึ่งก็คือถ้าเรามุงพลาสติกก็คือเรื่องขององุ่นสุกครับ เวลาองุ่นสุกเนี่ยเราจะมีพลาสติกคลุมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเวลาที่ฝนตกมาเนี่ย องุ่นไม่สามารถที่จะดึงน้ำผ่านทางรากขึ้นไป ที่มากเกินไปหรือโอเวอร์เกินนะครับทำให้องุ่นเนี่ยแตกได้ ดังนั้นคือ จะลดปัญหาเรื่ององุ่นแตกไปได้แทบจะ 100% เลยนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของน้ำฝนที่จะมาอมช่อผลองุ่นตรงนั้นก็ตัดออกไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนที่เวลาที่องุ่นเราดอกบานนะครับ ในช่วงของจังหวะที่มีฝนตกอาจจะ 3 วัน 5 วันเนี่ยดอกบานนะครับ ดอกองุ่นเราเนี่ยจะมีผลกระทบจากน้ำฝนที่อมช่อดอกค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าดอกบานองุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่บอบบางที่สุดละนะครับ ถ้ามีพลาสติกคลุมก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ไปได้เยอะเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อคิด นะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำมา ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองไปปรับดูนะครับว่าจะใช้ แบบโรงเรือนหรือไม่ใช้ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ